ตอนหน้า
ครับผม
คือฮอนเป็นเครื่องดนตรีที่ กำเนิด มาตั้งแต่โบราณนะครับคำว่าฮอนแปลว่าเขาสัตว์ นะครับ ฮอนเนี่ยแปลว่าเขาสัตว์
เขาสัตว์อ๋อ
เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมไมค์ของคุณถึงลงทุนได้ H ที่บอก H แปลว่าฮอน
ครับ ครับผม
อันนั้นมันมายุคหลัง
อืม
ทีนี้ ฮอนเนี่ยมันแปลว่าเขาสัตว์เวลาที่คุณไปตัดเขาควายเขา วัวหรือเขาแพะอะไรประมาณนี้คือข้างในเนี่ยมันจะกลวง
ครับผม อ๋อ
ข้างในมันจะกลวงพอไปตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยคนสมัยโบราณเนี่ย ไม่มีมือถือไม่ได้มี YouTube ไม่มีอะไรเขาก็มีเวลาว่างในการ ทำสมมติว่าทำกิจทำการเกษตรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ว่างเขาก็ไปมีเวลาทดลองนู่นทดลองนี้เขาก็ไปคว้านไปหาวิธีเป่าไปหาวิธีเล่นอะไรประมาณนี้
ครับผม
เขาเอามาเป่าก็มันเกิดเสียงขึ้นมา
ครับ
นะครับก็ตั้งแต่ตอนต้นที่ผมบอกว่าเครื่องดนตรีมันมีอยู่4กลุ่มการกำเนิดเสียงมีอยู่4กลุ่มคือ ดีสีตี
ดีดสี